วิธีสร้าง QR code สินค้าแบบนี้เลยนะครับ สร้างแบบง่ายๆนะครับ ที่สำคัญคือฟรีและไม่มีวันหมดอายุด้วยนะครับ สามารถเอาไปติดที่สินค้าได้เวลาลูกค้าสแกนเนี่ย มันก็จะเข้ามาที่หน้านี้เลย แล้วก็สามารถสั่งซื้อหรือเก็บเงินปลายทางได้เลยนะครับอันดับแรกนะครับ เข้ามาที่เว็บไซต์ scanjay นะครับ ตามนี้เลยนะครับ หรือจะสแกน คิว อาร์ ก็ได้นะ สมัครครับ สมัครฟรีนะครับ หลังจากเข้าสู่ระบบแล้วนะครับ ก็จะเข้ามาที่หน้านี้เลยครับ กดคำว่าเพิ่มสินค้านะครับ อ่า มันก็จะมีข้อมูลให้เราใส่นะฮะ เราก็พิมพ์ชื่อสินค้าที่เราต้องการไปเลย ก็คลิกไปที่รูปภาพนะครับ เลือกภาพที่คุณเตรียมไว้หลังจากขึ้นคำว่าเผยแพร่นะครับ คลิกที่ปุ่มเผยแพร่ไปเลยครับ ก็จะได้เป็นหน้าสินค้าแบบนี้แล้วนะครับ ตอนนี้ถามว่าเราจะเอา QR code จากตรงไหนนะครับ เลื่อนมาดูตรงด้านล่างเลย มันจะมีไอคอนที่เป็นรูป QR code นะครับ คลิกไปหนึ่งทีครับ อ่า แล้วเราก็สามารถ Copy นะครับ หรือโหลดนะครับ เท่านี้ครับ สินค้าของคุณก็จะมี QR code สติ๊กเกอร์นะครับ เอาไว้ให้ลูกค้าสั่งซ้ำโดยตรงนะครับ